โอ้ผมว่าเอาเหอะโซนไหนก็ตามแต่ผมว่าโซนนี้เฟี้ยว เฮ้ยมาว่ะท่านี้สุดยอดก็แมว โอ้โห
เออ FC เอาคืน
<laughs> เออดีนะตรงนี้
เออก็แมวเอาเหมือนกันว่ะ
<laughs> ตบยาวตบยาว โอ้โห ถือว่าโอ้โหโซนไหนก็ตามมาตรงนี้จบแบบสวยงามมากนะสำหรับทีมไทยใน APAC ครับ
ต้องขอบคุณ Eagle 365 e-sport
อย่างเป็นทางการ
ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณไอ้ดาวเกมนี้ ขอบคุณเดเทด
แต่เกือบแล้วนะเดเทดอ่ะ โอ้โหเวโรนิก้ายิงดุจัดเลยนูรินเวโรนิก้า
โอ้ ถ้าเดทเห็นมาดูย้อนหลังก็คงแบบโอ้
เกลียดผมไปแล้วแต่พี่ออกตัวแล้วยังไงพี่ก็ FC เรา
แต่ผมไม่ได้พากกับคุณอาร์แล้วเมื่อกี้ผมบอกก่อน
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
แหมเอาตัวรอดเก่ง
เราเป็นแฟนเดย์ที่แท้จริง
เราแฟนเดย์ใช่ครับ
นะ รักเดย์ 100%
แหมไม่เป็นไรฮะ ผมยอมโดนครับ
ใช่ไม่เป็นไรแน่นอนสำหรับผมสองคน
เงินรางวัลเขามาแล้วครับ ปรึ้ง เอ๊ะทำไม 14,000
34,000 บวกอีกเท่าไหร่
อ๋ออันนี้วีค 2แล้วบวกวีค3เข้าไป ปราบเรียบร้อย
42,000
42,000ซึ่ง ทางด้านของ ฟิลลี่เนี่ยจะได้ไปเพียงแค่ 40,000
ครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้รอสัมภาษณ์ท่านผู้ชมรอสัมภาษณ์ครับ
โอ้โห สวยงามนะฮะ ครับผม โอ้แต่แบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในส่วนของ PGC Point
ครับ
ค่อนข้างที่จะตึงนะเพราะว่าฟิลลี่เขามี PGC Point สูงเลยนะ
อืม
ต้องดูว่า โอ้โห ก็วัดกันยากอีกนะต้องรอดูนะ PCS แหละ PCS 5 เลย ยาวๆนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในตัวของ PGC Point ครับ